สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ คุยเฟื่องเรื่อง วัสดุอุตสาหกรรม และงานเทคโนโลยีพื้นฐานกับครูบิ๊กและน้องลิซ่าค่ะ พบกับลิซ่า คนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือความสงสัยใคร่รู้เหมือนเคยค่ะ
และผม ครูบิ๊กครับผม สวัสดีครับน้องลิซ่า สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับผม เปิดรายการมาก็สงสัยเลยเหรอครับวันนี้
<laughs> ก็แหมครูบิ๊กคะ เรื่องวิทยาศาสตร์รอบตัวมันน่าทึ่งไปหมดเลยนะคะ วันนี้ลิซ่ามีเรื่องคาใจมาถามครูบิ๊กด้วยค่ะ คือลิซ่าเห็นว่าของใช้รอบตัวเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ทำมาจากพลาสติกใช่ไหมคะ แต่บางทีก็ได้ยินคนพูดคำว่าพอลิเมอร์สองคำนี้ลิซ่าสับสนมากเลยค่ะ ตกลงมันคืออันเดียวกันหรือเปล่าคะ
โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นคำถามยอดฮิตเลยครับน้องลิซ่า หลายคนก็มักจะใช้สลับไปสลับมาจนเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ แต่ในทางวิทยาศาสตร์แล้วสองคำนี้มีความแตกต่างที่สำคัญซ่อนอยู่ครับ
จริงเหรอคะ แบบนี้ต้องให้ครูบิ๊กผู้รอบรู้ช่วยไขความกระจ่างให้ลิซ่ากับคุณผู้ฟังแล้วล่ะค่ะ
ด้วยความยินดีเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนนะครับ นั่นก็คือโพลิเมอร์หรือว่าโพลิเมอร์นะครับ ให้จินตนาการว่าโพลิเมอร์เนี่ยเป็นเหมือนครอบครัวใหญ่เลย เขาคือสารประกอบทางเคมีที่เกิดจากโมเลกุลเล็กๆ หลายๆ ตัวที่เรียกว่าโมโนเมอร์ มาจับมือต่อกันเป็นสายโซ่ยาวๆ ซ้ำไปซ้ำมา
อ๋อ นึกภาพตาม เหมือนเราเอากิ๊บหนีบกระดาษมาต่อกันเป็นสายยาวๆแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับคำว่าโพลิในภาษากรีกแปลว่าหลาย ส่วนเมอร์ก็คือหน่วย พอมารวมกันโพลิเมอร์ก็เลยแปลตรงตัวว่าหลายหน่วยนั่นเองครับ ซึ่งเจ้าโพลิเมอร์เนี่ยมีอยู่ทุกหนทุกแห่งเลยนะ ทั้งที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติ เช่นเซลลูโลสในต้นไม้ โปรตีนในร่างกายเรา หรือยางพารา ไปจนถึงโพลิเมอร์ที่มนุษย์เราสังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อใช้งานต่างๆ นานาครับ
ว้าว เป็นครอบครัวที่ใหญ่และหลากหลายมากๆเลยค่ะ แล้วพลาสติกที่เราคุ้นเคยล่ะคะ เขาเป็นสมาชิกคนไหนในครอบครัวใหญ่นี้คะ
พลาสติกเนี่ยเขาเป็นเหมือนลูกชายคนเก่งของบ้านโพลิเมอร์ครับ พูดง่ายๆ ก็คือพลาสติกเป็นประเภทย่อยที่เฉพาะเจาะจงของโพลิเมอร์อีกทีหนึ่ง ดังนั้นพลาสติกทุกชนิดคือโพลิเมอร์ แต่ไม่ใช่โพลิเมอร์ทุกชนิดที่จะเป็นพลาสติกนะครับ
อะเหมือนจะเข้าใจแต่ก็ยังแอบงงนิดๆค่ะครูบิ๊ก <laughs>
<laughs> ไม่ต้องงงครับน้องลิซ่า จุดเด่นที่ทำให้ลูกชายคนนี้แตกต่างและพิเศษขึ้นมา ก็คือคุณสมบัติในการขึ้นรูปได้ครับคำว่าพลาสติกเองก็มีรากศัพท์จากภาษากรีกพลาสติคอสซึ่งแปลว่าเหมาะสำหรับการขึ้นรูปเลยนะ คือเมื่อพลาสติกได้รับความร้อน มันจะอ่อนตัวลงทำให้เราสามารถปั้น หล่อ หรืออัดรีดให้เป็นรูปทรงต่างๆ ที่เราต้องการ ได้ พอเย็นตัวลงก็จะแข็งและคงรูปร่างนั้นไว้
อ๋อ เก็ตแล้วค่ะ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ก็เหมือนกับว่าพอลิเมอร์เป็นวัตถุดิบตั้งต้น เหมือนแป้งทำขนม ส่วนพลาสติกก็คือขนมปังที่เราเอาแป้งมาปรุงแต่ง ใส่ส่วนผสมเพิ่มเติม แล้วอบจนได้เป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปพร้อมใช้งานแบบนี้ใช่ไหมคะ
โอ้โห น้องลิซ่าเปรียบเทียบได้ยอดเยี่ยมมากครับ ใช่เลย และในขนมปังหรือพลาสติกของเราเนี่ย นอกจากจะมีแป้ง หรือโพลิเมอร์เป็นส่วนประกอบหลักแล้ว เราก็ยังมักจะใส่ส่วนผสมอื่น ๆ หรือที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าสารเติมแต่งหรือว่า additive เข้าไปด้วย เพื่อปรับเปลี่ยนหรือเสริมคุณสมบัติให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ เช่นทำให้แข็งแรงขึ้น ทนทานขึ้น หรือมีสีสันสวยงามตามที่เราต้องการครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ แสดงว่าความมหัศจรรย์ของพลาสติกที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ทั้งขวดน้ำของเล่น หรือแม้แต่ชิ้นส่วนในรถยนต์ ก็มาจากความสามารถในการปรับแต่งทั้งตัวพอลิเมอร์และสารเติมแต่งนี่เองสินะคะ
ถูกต้องเลยครับ และความแตกต่างที่เราคุยกันมาเนี่ยแหละครับ ที่สำคัญมากๆเลยนะ ไม่ใช่แค่ในแง่ของการออกแบบวัสดุ แต่ยังส่งผลกระทบโดยตรงไปถึงเรื่องใหญ่ระดับโลกอย่างการรีไซเคิลด้วยนะครับ
เกี่ยวกับการรีไซเคิลยังไงเหรอคะครูบิ๊ก
เพราะว่าพลาสติกมันคือการผสมผสานที่ซับซ้อนนั่นเองครับ การจะรีไซเคิลให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย เราเลยไม่ได้แค่ต้องแยกชนิดของโพลิเมอร์หลักออกจากกันเท่านั้นนะ แต่ยังต้องรับมือกับบรรดาสารเติมแต่งมากมายที่ผสมอยู่ด้วย ซึ่งมันทำให้กระบวนการรีไซเคิลซับซ้อนขึ้น และอาจส่งผลต่อคุณภาพของวัสดุรีไซเคิลได้ครับ
โห เรื่องที่ดูเหมือนจะง่ายๆ แต่กลับมีรายละเอียดที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่เยอะเลยนะเนี่ย วันนี้ลิซ่าได้เปิดโลกมากๆเลยค่ะ ขอบคุณครูบิ๊กมากๆเลยนะคะ ที่มาแบ่งปันความรู้ดีๆให้กันค่ะ
ด้วยความยินดีเสมอครับน้องลิซ่า
สำหรับวันนี้เวลาของเราก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะคะ แต่เรื่องราวอันน่าทึ่งของพอลิเมอร์และพลาสติกยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ในตอนต่อไปเราจะมาเจาะลึกกันถึง โครงสร้างโมเลกุลของพอลิเมอร์กันค่ะ ว่าการจัดเรียงตัวที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นแบบเส้นตรง แบบกิ่งก้าน หรือว่าแบบที่เชื่อมโยงกันเป็นร่างแห มันจะส่งผลต่อคุณสมบัติของพลาสติกที่เราใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วกลับมาคุยเฟื่องเรื่องวิทย์ให้สนุกและได้ความรู้กันใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้
สวัส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ